ผลงานในวันนี้นี่ของทีมงานฝ่ายน้ำเงินครับนพเดชมวยไทยนี่คว้าชัยไปหนึ่งคนแล้วนะครับคู่แรกเพชรนพเดชครับ วันนี้ขอบคุณนะครับวิเศษไพฑูรย์ครับรองประธานคณะกรรมการบริษัทประเทศไทยจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์สีธุรกิจห้าดาวสร้างงานสร้างเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่าย
นี้สายนะครับสายหนักแรงเหมือนกันโอ้โห
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่เป็นมวยของเกียรติเพชรนะครับต้องขอบคุณโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรด้วยนะครับการชูมือก็ตีตั๋วแจ้งเกิดสำเร็จแล้วครับ
เดินเข้าไปครับ ดูฝ่ายแดงปัตตานีน้ำเงินบุรีรัมย์ครับ สองฝ่ายแล้วครับดูชั้นดูเชิงกันนิดหนึ่งครับ
เอาละครับค่อยๆขยับเข้าไปพยายามจะเบียดปล้ำในเลยนะครับเพชรเดชฤทธิ์ เพลงก็มีศอกสลับด้วยในก็มีลูกขวาโอ้นะครับนี่เพียงยกแรกนะครับพอโดนเยอะๆก็ป่าตองครับ
กำลังใจดีเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ
บริหารงานโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับเราสตาร์ททุกวันไปกับโยซ่าแบบเกษตรเพื่ออนาคตพร้อมด้วยสุกายะนะครับน้ำมันนดสั่งซื้อโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ กาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เพชรเดชฤทธิ์พยายามจะเบียดจะชกนะครับดักออกแข้งขวาได้สวยๆเพลงเองก็ไฟนี้ซ้อมมาดีเลย
แจ้งตัวแจ้งเกิดกันนะครับคู่นี้คู่รองต่างศึกต่างสายมีศอก ยังไม่เคยเจอที่ไหน
ขวากับซ้ายขวากับซ้ายแหมคืนทันทีเลยครับเพชรเดชฤทธิ์อุ้ยอุ้ยมาแบบนี้ครับมาศักดิ์ศรีต่างศึกต่างสายครับพี่อาลี
ครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับนี่นะครับเบียดเข้าไปพยายามจะปล้ำในเพลงก็มีลูกลูกขวางช่วยเอาละครับนี่นะครับเพชรเดชฤทธิ์ไม่สนพยายามจะเบียดจะปล้ำในอย่างเดียวเริ่มออกอาวุธกันแบบนี้แล้วครับ
อ่ามันต้องแบบนี้สายทั้งแถบครับเห็นจังโอ้โหต่อยหมัดน่ากลัวเลยครับเอาฟันศอก วงใน
รัตนวงศ์ครับทุกวันพระ ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร รวมถึงดีออกไซด์แล้วก็รางวัลจากแอนตาซินเหมือนเดิมนะครับเตะก้านคอศอกกับเข่าลอยครับแอนตาซินมีรางวัลมอบให้ทันที หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางนี่ สามหมื่น บาทเลยครับกรณีเกิดแผลแตกปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นนะครับพร้อมโดยท่านนายห้างวินัยวีระพุชง
ออกแข้งแล้วก็จะปล้ำในเพลงสกัดเอาไว้ชกในเกมตั้งรับนี่นะครับหลุดหลวมนี่โดนไปสองดอกแล้วนะครับในตีได้ไหมได้
ไปนาทีแรกของยกที่สามนี่เข้มข้นเลยนะครับโอ้มีศอกด้วยครับเพชรเด็ดมาบวกกันอ่ะต่างศึกต่างสายมันต้องซัดกันแบบนี้ในพยายามขึ้นคออ่ะตีมาทั้งคู่นี่แม่ฟอร์มหลังๆไม่ค่อยสู้ดีหวังจะแจ้งเกิดวันนี้หมัดหมัดหมัดมากับมีศอกด้วยครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ครับมาดูครับยิ่งชกยิ่งแรงด้วยกันทั้งคู่เลยครับโอ้โหเพชรเดชฤทธิ์ขวาโอ้โหลื่นลื่นลื่น
เพชรเดชฤทธิ์นี่เวลาเร่งเร่งมาเป็นชุดจริงๆนะครับทั้งหมัดทั้งศอกในพยายามจะเบียดจะปล้ำโอ้โหมาตู้กันนะครับนี่นะครับเปลี่ยนเข้าไปหมัดโอ้โห เพลงก็มีศอกนะครับคอยบวกอยู่ต่างฝ่ายต่างโดนกันนะครับเอาละครับเพชรเดชฤทธิ์นี่ดูว่ายิ่งชกใจยิ่งแรงขึ้นมาเหลือเกินครับ
โอ้ยหมัดน่ากลัวมากครับหมัดกระสอบของเพชรเอาโดนโดนอีกแล้วครับเพลงว่าชุดนี้ชุด
แต่ว่าเพลงแหมซึมไปนิดเดียวเท่านั้นครับแหมดูแล้วฟื้นแล้วแล้วรอบวกแรกรอบวกแรกอยู่ที่ใครพลาดแล้วครับตอนนี้ดูครับมาเพชรเดชฤทธิ์เพลงเพลงก็คืนมาด้วยศอกเหมือนกันครับพูดกันแบบมาบรรยายไม่ทันแล้วครับพี่ฮารี
โอ้โหดูนะครับมาแม่นๆด้วยนะครับเพชรเดชฤทธิ์ทิ่มซ้ายเข้าไปแล้วก็วงในเอาละว่าตั้งแต่ยกหน้าเป็นต้นไปนี่น่าจะบวกสู้กันอย่างสนุกแน่นี่นะครับไปยืนรับไม่ได้ดูว่าเพชรเดชฤทธิ์เริ่มได้ใจเบียด
ในทุกโรงภาพยนตร์นะครับแล้วก็ต้องขอบพระคุณแอปพลิเคชัน Prime ที วี ครับดูมวยสุดคุ้มมาแปดคู่เต็มอิ่ม delay เพียงสองวินาทีเท่านั้นเองดูชัดดูเร็วดูได้ทุกที่ต้องแอปพลิเคชัน Prime ที วี อุ้ยนี่ครับพี่อาลี
เอาละครับยกนี้ที่โอ้โหแลกกันตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับทั้งหมัดทั้งศอกโดนเหมือนกันนะครับเพชรเดชฤทธิ์ก็โดนเอาเลยครับโอ้โหขวานคนละเล่มเลยครับสับกันแบบนี้ใครจะทรหดตีเข่าชวนทะเลาะไปเลยโอ้โหแต่ว่าเพชรเดชฤทธิ์ก็มาหนักๆแรงๆครับ
โอ้โหสุดๆเลยครับอ่าเอาให้ครับยังไม่มีใครแหกมาฟันกันต่อฟันกันต่อเอาละครับปักหลักใกล้ๆเลยครับเพลงกับเพชรเดชฤทธิ์ใครอยู่ใครไปใครแจ้งเกิดโดนโดนบ้างโดนบ้างแล้วครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ครับเพลงนี่โอ้ศึกต่างสายใส่กันแบบนี้ครับมาเรียกว่าวอร์มเครื่องก่อนก่อนสัปดาห์หน้าก่อนสัปดาห์หน้าดูครับเพลงโอ้โหตอนนี้ลุกไล่เป็นการใหญ่มีเข่าสลับด้วย
นี่แหละครับใครจะทรหดกว่ากันแล้วครับอย่างที่บอกนะครับต่างฝ่ายต่างโดนเพลงมาแล้วโอ้ศอกทั้งศอก
อ่ะมามาครับมาฟันกันต่อมาฟันกันต่อมาฟันกันต่อฟันกันต่ออ้าวใครอยู่ใครครับ
เออนี่ครับมา ตอนนี้มาแทบจะเหลือแต่หมัดกับศอกแล้วครับแล้วก็บวกแลกกันแบบนี้ครับโอ้ใครแม่นกว่าใครแม่นกว่าดูครับ ชื่นชมน้องๆนักชกทั้งคู่เลยครับ
มาแล้วนะครับตอนนี้เอาเบียดเข้าไปเพลง หยุดไม่ได้กันมาตั้งแต่ต้นยกเลยเอาวงในเบียดปล้ำในตีตีโอ้โห เอาแล้วครับ แผ่นยางหลุดก่อนแล้วครับ
มาแตกทั้งคู่หรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูครับโอ้โหดูครับมาดูชักจะไม่ทันแล้วครับพี่ลีตอนนี้
เอาแล้วครับเบียดเข้าไปวงในเริ่มจะฟื้นขึ้นมาอีกแล้วนะครับเพชรเดชฤทธิ์โอ้โหมีศอกคอยบวกของยกที่สี่แลกกันสนุกเร้าใจจริงๆโอ้ยมามาอีกแล้วต้นยกปลายยกหรือเปล่าเลยครับเอาสับเข้าไปสับเข้าไปโอ้โห นี่แหละครับโอ้โห นี่คู่รองของเรานะครับชกกันแบบนี้ มาตลอดนะครับมวยคู่นี้ขยับเข้าหายาฉีดนี่มาเกือบแสนบาทแล้วนะครับให้กับเพลงนะครับทีมงานก็สั่งเดินอย่างเดียวเบียดเข้าไปปล้ำในครับ
ก๊อกสุดท้ายมาได้เยอะกว่ากันครับยัดแข้งขวาไปครับอ้าวแข้งซ้ายคืนมาเกมของเพชรเดชฤทธิ์นะครับยกที่สี่เพลงก็อีกสองนาทียี่สิบห้ามา
ว่า ขยับเดินแล้วก็โอ้โห เร็วๆนี้แหละครับโอ้
โดนเกี่ยวลงไปลูกสุดท้ายก็เสียทรงไปเหมือนกันเบียดเข้าไปทิ้ง
ผู้ชนะฝ่ายแดงครับเพลง เอราวัณ